เงินกูอยู่ไหน
เราต่างก็รู้กันแล้วว่าโทนี่จาของเราได้โกอินเตอร์ไปฮอลลีวูดตั้งแต่ปี 2015 กับหนัง Furious 7 แต่มีใครรู้บ้างว่าค่าตัวต่อเรื่องหรือสินทรัพย์รวมของเขานั้นคือเท่าไหร่กันแน่ แอดก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้ แต่ไม่เคยมีใครที่ไหนทำคลิปเรื่องนี้มาก่อน แอดก็เลยไปค้นหาข้อมูลมาเองซะให้รู้แล้วรู้รอดไป โดยแอดได้เข้าไปค้นหาข้อมูลในเว็บของเมืองนอกหลายๆเว็บ แล้วเอามาประมวลผลลัพธ์สุดท้ายที่ค่อนข้างให้ผลตรงกันจากทุกแหล่งข้อมูล โดยเว็บสุดท้ายที่แอดเข้าก็คือเว็บ celebworld.net ซึ่งให้รายละเอียดที่ละเอียดยิบแบบเรียลไทม์ถึงรายได้ของนักแสดงรายต่างๆ เป็นรายได้รวมทั้งหมด รายได้ต่อปี ต่อเดือน ต่อวัน ต่อชั่วโมง ไปยันรายได้ต่อวินาทีเลยทีเดียว ซึ่งแอดมีลิงก์ของเว็บไซต์ที่ว่านี้ในส่วนของจาพนม มาแปะไว้ให้ที่top comment ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ตามไปเสพต่อกันได้เลย โดยข้อมูลจากทุกแหล่งสรุปรายได้รวมของโทนี่จาไว้ล่าสุดในปี 2019 ว่า เขามีสินทรัพย์รวมตั้งแต่เริ่มทำงานในวงการมาทั้งหมด 10 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 300 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งแอดคิดว่าน่าจะเป็นรายได้จากการเล่นหนังฮอลลีวูดเป็นส่วนใหญ่ เล่นหนังในเมืองไทยคงสะสมทรัพย์อะไรไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน เพราะในตอนที่มีความวุ่นวายตอนฉีกสัญญากับเสี่ย ยังมีข่าวว่าจาไปยืมเงินของผู้สร้างชาวเกาหลีใต้เป็นล้านอยู่เลย ไหนๆก็ไหนๆ ในเมื่อเผือกกันมาถึงขนาดนี้แล้ว แอดขอตามไปเผือกถึงการสร้างรายได้ของเขาให้ละเอียดเป็นผงแป้งข้าวเหนียวตรามือเลยก็แล้วกัน โดยในเว็บ celebworld.net ได้สรุปไว้ว่าโทนี่จามีรายได้รวมทั้งหมด 10 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยแยกย่อยเป็นรายได้ต่อปี 1 ล้านเหรียญ ต่อเดือน 83,333.33 เหรียญ ต่อสัปดาห์ 19,230.77 เหรียญ ต่อวัน 2,739.73 เหรียญ ต่อชั่วโมง 114.16 เหรียญ ต่อนาที 1.9 เหรียญ และ 0.03 เหรียญต่อวินาที เพื่อกันละเอียดขนาดนี้เลยทีเดียว และทางเพจยังบอกต่อไปว่า ในขณะที่คุณกำลังอ่านบทความนี้ รายได้ของโทนี่จาก็กำลังวิ่งไม่หยุดตามเรียลไทม์อยู่ที่จุดจุดจุดไปแล้วว่าสั้น ซึ่งเมื่อได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้ที่ค่อนข้างจะ confirm ได้ว่าเป็นข้อมูลจริง เพราะแอดได้ประมวลมาจากหลายๆแหล่งข้อมูล ซึ่งให้ผลสุดท้ายตรงกัน แอดก็รู้สึกดีใจและภูมิใจแทนซุปเปอร์สตาร์แอคชั่นขวัญใจแอดที่นอกจากจะได้ภูมิใจที่เขาได้สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทย มวยไทย และประเทศไทยแล้ว เรายังต้องปลื้มใจกับรายได้จากการทำงานหนักอย่างมุ่งมั่นและทุ่มเทของเขาด้วย 300 ล้านจากการเล่นหนัง ถือว่าน่าจะเป็นนักแสดงไทยคนแรกที่ทำได้ในประวัติศาสตร์ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่จะเป็นคนแรกหรือคนที่เท่าไหร่ที่ทำได้ก็ช่างมัน ที่สำคัญนายทำมันได้แล้ว ดีใจกับนายจริงๆ โทนี่จา